สวัสดีค่ะ พบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะคะ ทางประชาไทยทีวี แล้วคุณผู้ชมค่ะ คู่นี้นะคะ คู่อัดบุญนาคและคู่คำผกาเราไม่ได้เจอกันมานานชาติหนึ่ง
อืม
คุณอัดคะ คุณมัวแต่ไปทะเลาะตบตีกับใครมาคะ คุณไม่มาจัดรายการเลย
เปล่าอ่ะ คุณสิแบบคุณไม่มาผมก็ยังมาจัดกับอาจารย์ปองขวัญฮะเหมือนนี่ไงฮะเจ้าหญิงทอหูกับคนเลี้ยงวัว
ดิฉันก็ต้องไปจัดกับเชฟหมี
หนึ่งปีมาเจอกันทีหนึ่งในวัฒนบัตะ อืม
นะคะ นานๆคุณอาจจะได้มานั่งกับแขก
อืม
นะคะ นานๆเราสองคนจะได้มานั่งจัดด้วยกัน เราต้องไปรื้อฟื้นเรื่องญี่ปุ่นกันนิดหนึ่งแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเผอิญนะคะ เราไปเจอบทความหนึ่ง
อืม ก็เป็นไม่จะเรียกเป็นบทความฮะมันก็เหมือนแบบว่าที่เขียนในบล็อกอะไรที่ความรู้แล้วก็ให้เรื่องจิกกัดเมาท์มอยนิดหน่อย
ก็เรียกว่าเป็นบล็อกเขียนระบายความในใจอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ใช่ฮะอืม
แล้วคนที่เขียนเนี่ยก็เป็นผู้ชายเนาะคุณอาจ
เป็นผู้ชายฮะใช้นามปากกาว่าปักยูกิ
พูดถึงค่ะ
ชอบหมาปักเลยชื่อนามปากกาปักยูกิ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นความในใจของคุณปักยูกิว่าด้วยประสบการณ์การมีเพื่อนร่วมงานคนไทยค่ะ
คนไทย ถ้าทางเจ้าจะอ่านที่ประวัติเนี่ยคุณปักเนี่ยคงจะเคยอยู่ที่ประเทศไทยและทำงานกับคนไทยมาสัก2ปีเขาบอกว่าตอนที่อายุ27เนี่ยเขามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยแบบล่อเล่นเล่เร่ร่อนอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย2ปีแล้วกลับไปเป็นพนักงานกินเงินเดือนที่ญี่ปุ่น
แขก ค่ะ ทีนี้ทำไมนะคะ เราจะเอาเรื่องนี้มาคุยกับคุณผู้ชม ไข่จะให้คุณอาจค่อยๆอ่าน ความในใจนะคะ ของคุณปักยูกิเนี่ยว่าประสบการณ์จากการได้ร่วมงานกับคนไทยเป็นยังไง
อืม
เรายังไม่บอกแหละว่าดีหรือไม่ดีนะคะ
อืม
ไปดูความจริงกันก่อน
แต่ แต่เขาก็คงเดาได้นะ
เรื่องดีๆเราไม่ค่อยเอามาพูดนะ
แต่ก็น่าสนใจว่ามันก็เป็นอะไรที่พออ่านแล้วเราก็สะอึกแล้วก็เถียงไม่ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคุณอาจ
เดี๋ยวบอกก่อนว่ามาจากบล็อกที่เหมือนแบบรวมหลายๆนักเขียนนะฮะรวมกันชื่อ
ค่ะ
Life is Great Enjoy Our Life นะฮะขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องที่เสนอเรื่องราวต่างๆนะฮะอยู่ในนั้นด้วยนะฮะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาหัวข้อเรื่องนี้ก็แซบแล้วนะฮะ
แซบนะแซบนะ
แปลเป็นไทยนะฮะไว้เลยว่า เขาเรียกอะไรคนตนร่างอันแท้จริงของคนไทยเมื่อได้รู้เมื่อตอนที่ไป ทำงานด้วยกันกับเขา พวกมันเขาใช้ว่าไออิสึพวกมันไม่ได้ยิ้มอย่างที่เราเห็นหรือเราคิดนะฮะ
คือแรงอ่ะคือเขาจะบอกคือแค่เรียกคนไทยว่าพวกมันเราก็สะอึกแล้ว แต่พวกมันก็ไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่ขนาดไม่แรงขนาดคำว่ามันในเมืองไทย
ไม่แรงขนาดไม่แรงขนาดมันแต่ว่าไม่ได้เรียกด้วยความรักใคร่อะค่ะไม่ได้เรียกด้วยความ
อือฮึ
เรียกด้วยอารมณ์จิกกัดนั่นแหละนะค่ะ
อืม แล้วแต่ว่าโดยเนื้อความไม่ต้องไปตกอกตกใจก่อดราม่านะฮะเพราะโดยเนื้อความทั้งหมดทั้งมวลที่เวลาอ่านแล้วเนี่ยตัว voice หรือตัวเสียงเขาเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้เบรมคนไทยหรือด่าทอคนไทยอย่างชัดแจ้งหรืออะไรมากมายก็เหมือนขบกัดจิกกัดแล้วก็เล่าเป็นเรื่องขำๆโจ๊กมากกว่า
อืม อ่ะเอาเข้าประเด็นเลยค่ะ
นะฮะเข้าประเด็นอยู่เขาก็พูดถึงเกริ่นนำ ในบทความนี้ก่อนเลยว่าเนี่ยตอนเนี้ย ประเทศไทยเนี่ยญี่ปุ่นบูมมากนะฮะไม่ว่าการท่องเที่ยวหรือว่าการทำงานอยู่ในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็น status อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็แต่เขาบอกก็ต้องเข้าใจนะว่าสิ่งที่การทำงานกับคนไทยเนี่ยคนไทยไม่ได้ทำงานด้วยmotivate ที่สูงนะฮะมีแรงขับเคลื่อนที่สูงมากนะฮะ
นี่ยังไม่ได้ด่าอีกเหรอ
ยังไม่ได้ <laughs> ก็เบาๆนะฮะแล้วก็บอกว่าต้องเข้าใจธรรมชาติของคนไทยแล้วเขาก็พูดถึงว่าเมื่อเขาเนี่ยฮะ
<laughs> ต่อไป ค่ะ
ทำงานกับคนไทยแล้วเขาก็ list มาทั้งหมด8ข้อนะฮะ
ข้อที่หนึ่งค่ะ
ว่าคนไทยมีลักษณะการทำงานอย่างไรนะฮะข้อที่1อันนี้ผมเองก็ประสบเจอมามากตั้งแต่ทำงานกับคนญี่ปุ่นจบเรียนจบทำงานกับคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นถามอันนี้ทุกคนเลยนะฮะเขาบอกว่าผู้ชายไทยไม่ทำงานแล้วก็พนักงานบริษัท
อืม
ที่เป็นผู้หญิงนั้นมีจำนวนมากอย่างเห็นได้ชัด
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นสงสัยมาตลอดไม่ว่าเขาทำงานอะไรหรือเข้ามา ร่ามหรือว่าคณะอะไรมาดูงานเขาก็สงสัยว่าทำไมราชการมีแต่ผู้บริหารหรือระดับสูงที่เป็นผู้หญิงทั้งนั้นระดับอธิบดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ จะ โทษสังคมไทยก็ไม่ได้นะแขกคิดว่าต้องกลับคนญี่ปุ่นต้องย้อนกลับไปทบทวนสังคมตัวเองว่าด้วยความไม่เท่าเทียมกันนะคะสิทธิที่ไม่เท่าเทียมกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม ใช่ อืม
คือสังคมญี่ปุ่นเองอ่ะเป็นสังคมที่ไม่เปิดพื้นที่แห่งการทำงานให้กับผู้หญิง
อืม
เลยนะคะแม้กระทั่งทุกวันนี้จนกระทั่งชินโซอาเบะถึงขั้นต้องเอาทำไปเป็นวาระแห่งชาติว่าเป็น
อืม ใช่
Womenomics นะคะว่าจะทำอย่างไรจะให้ผู้หญิงเนี่ย
อืม
เข้ามาทำงานนอกบ้านออกมาทำงานนอกบ้านมากขึ้น
แต่อันนี้ก็
ค่ะ
แปลกอยู่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็มันก็ถูกอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมในงานออฟฟิศเนี่ยเราจะเห็นแต่พนักงานผู้หญิงเนี่ยเยอะมากถ้าเกิดคุณแขกคุณคำปากาเนี่ยไม่ค่อยได้ทำงานออฟฟิศที่เป็นประจำก็จะไม่รู้ว่าถ้าเกิดอยู่ใน
อืม อืม
office building เนี่ยขึ้นมาหรือเวลาลงรับประทานอาหารกลางวันทีเนี่ยเราจะเห็นแต่พนักงานผู้หญิงแล้วก็รอบข้างนั้นก็จะขายของได้มากมายมาก
อ่ะแต่สิ่งที่คนญี่ปุ่นสงสัยอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่าคือคนญี่ปุ่นก็รู้แหละว่าสังคมของตัวเองเนี่ยเป็นสังคมที่ผู้หญิงไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ได้ทำงานนอกบ้านเท่าไหร่แต่ทำไมนะคะในสังคมไทยซึ่งประชากรหญิงและชาย
อืม อืม อืม
ไม่ได้แตกต่างกันมาก
ใช่อืม
ถ้าว่าในออฟฟิศในหน่วยงานราชการผู้ชายหายไปไหน
อืม ใช่
คือในปริมาณประชากรที่เท่าๆกันผู้ชายหายไปไหนเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
ไปไหน
ผู้ชายไทยเนี่ยเป็นเพศที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวไม่ได้ความ
อืม อืม
ก็เลยแบบไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งมันอาจจะย้อนกลับไปถึงวัฒนธรรมการเลี้ยงดูลูกชายในสังคมไทยว่าโดยมากแล้วในครอบครัวค่ะลูกผู้หญิงอ่ะจะได้เรื่องได้ราวกว่าลูกผู้ชายเสมอไป
อืม อืม อืม
สำหรับครอบครัวไทยซึ่งคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงเด็กผู้ชายแบบ spoil หรือเปล่า
มีสิทธิ์อือฮึ
แล้วเด็กผู้หญิงเนี่ยพ่อแม่อาจจะไม่ได้ spoil หรือพ่อแม่อาจ
แล้วก็ต้องให้หัดอะไรตั้งแต่เด็กๆเล็กๆให้การรับผิดชอบต่างๆมากกว่าเด็กผู้ชาย
แล้ว สิ่งที่พ่อแม่มักจะสอนลูกผู้หญิงก็คือว่า ถ้าไม่ตั้งใจเรียนถ้าไม่ขยันทำงานชีวิตต่อไปจะลำบากแต่ดูเหมือนผู้ชายไม่ต้องทำอะไร
ครับ อืม
ก็ได้อะชีวิต
อืม
ก็จะมีคนไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับลูกผู้ชายทำไมเขาไม่สอนสิ่งนี้กับลูกผู้ชาย
ดูอืม อืม มันมีมิตรอย่างหนึ่งนะฮะมายาคติอยู่อย่างหนึ่งในบริษัทญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทยว่าเวลาเขา
ค่ะ อืม
recruit คนเนี่ยส่วนใหญ่เขา
อืม
prefer ผู้หญิงมากกว่าว่าหลังจาก
เพราะเขารู้สึกว่าผู้หญิงไทยได้เรื่องได้ราวกว่าผู้ชายค่ะ
ไทย ได้เรื่องได้หลายทำงานรับผิดชอบดีกว่าผู้ชายนะฮะอันนี้ก็คือเป็นมิตรที่รู้กันในวงการที่บริษัทญี่ปุ่นว่าเขาอยากได้พนักงานญี่ปุ่นผู้หญิงมากกว่าอ่ะข้อ2เรามาดูนะฮะว่าคนไทยเขาบอกว่าในเรื่องการทำงานไม่มีสำนึกความรับผิดชอบเวลาเกิด
อืม ค่ะ ค่ะ เฮ้ยแรงอะคุณอาจมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วเขาบอก
คนไทยไม่สำนึก
ไม่มีสำนึกความรับผิดชอบ
ไม่มีสำนึกความรับผิดชอบค่ะ
เวลาเกิดปัญหาขึ้นจะโทษคนอื่นแล้วก็เมื่อมาดูรายละเอียดเขาบอกว่ามีคำไทยคำหนึ่งที่เขาจะพูดกันแล้วก็คนไทยจะรู้สึกว่าพอพูดอันนี้คือไม่เป็นไรเวลาเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไรแม้ว่าตัวเองจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวคนอื่นทำผิดแล้วบอกไม่เป็นไรนะสิ่งที่ตัวเองทำผิดก็จะบอกว่าไม่เป็นไร
ซึ่งคนญี่ปุ่นรับไม่ได้
รับไม่ได้นะตรงจุดนี้
ค่ะ ค่ะอ่ะ คือเดี๋ยวก่อนนะ เราพูดจริงๆเหรอคุณอาจคนไทยคือเราอะเราคนไทยพอเรารู้สึกว่าเราพูดคำว่าไม่เป็นไรอะเราพูดกันจนคำนี้มันแทบจะไม่มีความหมาย
แล้วเหมือนคำอุทานเสริมบทไหม <laughs> คุณเวลาเหมือนตกใจ
เออเราพูดว่า
วิตายวายตาเถนเจชี
คนอื่นทำสมมุติว่าคุณอาจ
อืม
มาทำงานกับแขกวันนี้แล้วคุณอาจบอกว่าตายละพี่แขกอาจลืมเอาข้อมูลมา
อืม
แขกก็จะบอกคุณอาจว่าไม่เป็นไรเราปริ้นออกมาใหม่ก็ได้
อืม อืมแต่ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าสมมุติว่าผมบอกคุณแขกเนี่ยว่าอุ้ยคุณแขกผมลืมเอาข้อมูลมาแต่ผมเป็นคนลืมแต่ผมบอกไม่เป็นไรนะอย่างเงี้ยมันจะมีคนไทยที่พูดอย่างเงี้ยอยู่
ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่รับไม่ได้มากกว่านะฮะแล้วก็อันที่สามเขาบอกว่าคนไทยจะไม่ทำงานที่ยุ่งยากวุ่นวายลำบากคือคำว่าเมนโดเนี่ยมันกินคาความค่อนข้างครอบคลุมเยอะนะฮะว่างานที่แบบว่าจะต้องมี
ค่ะ อืม อาศัยความเอาใจใส่เยอะเป็นพิเศษค่ะ
เยอะไปหน่อยหรือว่าจะต้องมีรู้ว่าพอเป็นงานที่ว่าอันนี้มันต้องมีรายละเอียดหรือมีอะไรเนี่ยที่ออกมาเยอะเนี่ยคนไทยจะไม่ชอบทำงานเหล่านี้นะฮะ
อืม ไม่ทำแล้วทำไงล่ะ คุณอาจเขาเขียนบอกไหมว่า
เขาไม่ได้บอกไว้
ถ้าคนไทยไม่ชอบทำงานที่มันจะยุ่งยากเป็นพิเศษแล้วคนไทยจะทำยังไง
อืม เขาก็ไม่ได้บอก
คนไทยก็จะพูดว่าไม่เป็นไร
ไม่
ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยจะทำเป็นลืมแล้วก็ทำเป็นว่าเอาเป็น priority ลองๆแล้วก็แบบว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วบางทีก็ลืมจริงๆเลยว่างานเนี้ยจะต้องทำแล้วก็ลืมจนกว่าจะมีเพื่อนร่วมงานหรือมีลูกค้าเนี่ยมาจี้นะคนไทยถึงค่อยแบบว่าตระหนักขึ้นมาว่าจะต้องทำงานอันนี้
อันนี้แขกถามคุณอัดในฐานะที่เคยทำงานออฟฟิศมาหลายแห่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ทำงานออฟฟิศ เป็นจริงๆครับ
ขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมาสักอย่างหนึ่งได้ไหม
ก็อย่างเช่นว่าเวลาสมมติว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยจะต้องมี complain claim ของลูกค้ามาอันเนี้ยแล้วพยแล้วก็จะทำเป็นเมินเฉยเพิกเฉยกับ complain อันนั้นแล้วก็แบบว่าเออเอาไว้เป็นงาน priority รองๆจนกระทั่งแบบว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะคือถ้าเกิดว่าเราตอบรับทันทีหรืออะไรเนี่ยปัญหามันจะไม่เกิดใหญ่หรือนะก็คือทำเพิกเฉย
ปัญหาจะไม่ลุกลาม
ไม่ลุกลามเพิกเฉยไปจนกระทั่งปัญหามันลุกลามแล้วก็เกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำให้ลูกค้านี่
ค่ะ
complain เพราะจะเริ่มโกรธขึ้นว่าไม่มีสิ่งตอบรับอะไรอย่างเงี้ย
และหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นภาระของคนทางออฟฟิศที่ต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
ใช่ ใช่ฮะ อย่างนั้นเป็นต้นนะฮะขึ้นมา แล้วก็อันที่สี่คนไทยเป็นคนที่ทำงานตามอารมณ์ และอันนี้เขาให้เหตุผลแบบเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากนะฮะก็บอกว่าหลังจากดูแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์เพราะว่าเนี่ยประชากรคนไทยมักส่วนใหญ่เนี่ยเลือดกรุ๊ปบี อันนี้คือเป็น
จริงเหรอคุณอาจคนไทยเลือดกรุ๊ปบีเป็น
อันนี้ไม่รู้อันนี้คือเจ้าของบทความเขียนบอกว่าคนไทยรู้สึกว่าเนี่ยคนไทยเป็นเลือดกรุ๊ปบีแล้วอันนี้ก็คือเป็นการคิดแบบคนญี่ปุ่นมากนะตัดสินนิสัยคนจากเลือดกรุ๊ปเลือด
แต่ ว่าต้องคุยกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าการทำงานตามอารมณ์อ่ะคือพอคนไทยฟังอ่ะ
อืม
แขกลองสมมุติ เอาตัวเองออกมาจากคุณอัดนะเอาตัวเองออกมาจากบทความนี้ถ้าแขกเป็นคนไทยและแขกอ่านนะแขกไม่เห็นความผิดปกติสักข้อหนึ่งเลยอ่ะคือแขกไม่เห็นว่าทั้ง4ข้อนี้เป็นปัญหาก็วันนี้ไม่มีอารมณ์ทำอ่ะก็พรุ่งนี้ค่อยทำอ่ะมันจะเป็นอะไรไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาคุยกันอีก4ข้อที่เหลือค่ะ
อืม อืม <laughs> อืม อืมอืม
ค่ะหลังจากที่แขกพบว่าทั้ง4ข้อที่พูดมาแขกไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาตรงไหนเลยสักข้อเดียวแล้ววิธีให้เหตุผลของคุณปักยูกิก็
ตลกเนอะ
อะไรเพราะว่าคนไทยชอบทำงานตามอารมณ์เพราะเลือดกรุ๊ปบี
คนไทย บีอะ
ไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะคะ คนญี่ปุ่นนี่ก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่งในด้านขั้วตรงข้ามกับคนไทยเหมือนกันนะ
มาก็ นึก
นี่จากชาตินิยม
ก็นึกถึงว่ามันก็เป็นคำขำนะฮะให้อ่านคำขำแล้วก็
ค่ะ ข้อ5 ข้อ 5
ข้อห้าอันนี้ก็จริงอันนี้ผมยอมรับว่าข้อห้านี่จริงคนไทยขาดความรวดเร็ว ในการทำงาน จริงๆผมไปทำงานที่องค์กรต่างๆนี่ผมแบบทุกเวลาอย่างกลับมาหรือชินกับการทำงานญี่ปุ่นแล้วผมชอบล้อว่าตายแล้วมัวแต่ลำเชิญพระขวัญอยู่นะขวัญเจ้าเอ๋ยกว่าจะแบบว่า
ทิ้งน้องน้อยใช่ไหมเอ๋ยคนไทย
น้อย เหมือนที่คุณชอบพูดแบบว่าตอนยอตาตอนยอกันอยู่นั่นแหละ
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแขกอะช่วงหลังๆไม่ทำงานแต่อยู่กับอุตสาหกรรมทีวีใช่ไหมคะซึ่งมันไม่ค่อยมีคนช้าเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหานี้
งานออฟฟิศนะฮะถ้าออฟฟิศที่เป็นยิ่งแบบไทยไทย conservative เนี่ยตอนยอตะตอนยอมากครับ
ก็ดูเวลาเราไปติดต่อราชการนะคุณอาจเขาก็จะ คือใช้เวลาในการถอนหายใจก่อนรับงานเราด้วยนะก่อนที่จะฟังอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีความกระฉับกระเฉงในการทำงานไม่ค่อยมีเราไม่ค่อยเห็นความกระตือรือร้น
ถูกต้องนะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้าง concern แล้วก็รับไม่ได้นะฮะแล้วก็ข้อที่ 6 คนไทยไม่มีสำนึกเรื่องเวลานะฮะก็บอกว่าอันนี้ก็คือจะรวมจากข้อ 5 ไปด้วยว่าเนื่องจากไม่มีสำนึกเรื่องเวลาก็เลยทำงานไม่รวดเร็วไม่รู้สึกว่าจะต้องเร่งรีบอะไรนะฮะก็เพราะว่ามาจากสาเหตุข้อ 6 ด้วยว่า
เดี๋ยวก่อนคุณอาจไม่มีสำนึกเรื่องเวลานี่แปลว่าอะไร คือไม่มีสำนึกเรื่องเวลาแล้วทำงานช้าเนี่ยมันก็ มันขี้เกียจหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องการไม่มีสำนึกเรื่องเวลาคือที่ทำงานช้าคือแขก อยากโยงไปอย่างนี้คุณอาจ สมัยที่เราจัดรายการคิดเล่นเห็นต่างนะคะแล้วเราเคยพูดเรื่องทาสแล้วมันก็จะมีบันทึกของลาลูแบร์ที่พูดถึงทาสไทยว่าเป็นพวกขี้เกียจเป็นพวกทำงานช้าเป็นพวกถ้า นายเผลอเนี่ยมันจะแอบไปหลับตามต้นไม้เพราะว่าคนไทยอ่ะทำงานโดยที่คือถ้าคุณอาจเป็นทาสคุณอาจจะขยันไหม
ไม่
ไม่รู้จะขยันไปทำไมเพราะว่าทำงานไปเงินค่าตอบแทนอะไรก็ไม่ได้โดนเฆี่ยนโดนตีอีกเพราะฉะนั้นเราจะฉวยใช้ทุกโอกาสที่เรามีอ่ะไปเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆเช่นงีบหลับได้ก็จะงีบแอบหลับได้ก็จะงีบทีนี้พอถึงยุคที่เราทำงานได้รับเงินเดือนแล้วอ่ะ ไอ้จิตสำนึกแบบทาสคุณอาจ
ทำไม คุณคำ ผกาจะบอกมันฝังอยู่ใน DNA เหรอฮะ
มันกลายเป็นแผนใน DNA
จิตสำนึกทาสไพร่อย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่า ระบบการให้ผลตอบแทนในการทำงานของเรา
อืม อืม
มันไม่ใช่ระบบที่ยุติธรรมอ่ะคุณอาจ
อืม
คือแขกอะไม่อยากโทษคนไทยแบบปัจเจกบุคคลนะ คือคุณจะได้รับเงินเดือนขึ้นคุณจะได้เงินเดือน2ขั้น3ขั้นอย่างในระบบราชการน่ะเขาไม่ได้ดูที่ผลงานนี่เขาดูว่าคุณประจบเจ้านายแค่ไหนเรื่องออกไหมมันมีระบบที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้อยู่ในออฟฟิศตลอดเวลาคุณเป็นคนของใครไม่ใช่ว่าคุณทำงานได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นคนไทยส่วนใหญ่ก็เลยไม่ได้สั่งสม
ใช่ก็ดูที่เลียฮะ ใช่ใช่ อืม อืม ใช่
คุณสมบัติหรือ ethics จริยธรรมในการทำงานที่ว่าทำมากค่าตอบแทนก็จะมากทำน้อยค่าตอบแทนก็จะน้อยแขกจะขยันไปทำไมในเมื่ออีเพื่อนร่วมงานแขกมันเลียเจ้านายเก่งแล้วมันก็ได้รับเงินเดือนขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกคนเลยไม่อยากจะทำงานเพราะว่าทุกคนกลัวเสียเปรียบ
อืม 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 อืม
ในเมื่อทุกคนกลัวเสียเปรียบทุกคนก็เลยจะประวิงเวลาไงคุณอัดทุกคนก็จะแบบ
อืมใช่ เขาเรียกว่าติดเบรก safe zone safe zone อืม
กลัวทำเยอะ ถูกมันคล้ายๆทาสสมัยก่อนที่พอนายเผลอปุ๊บมันก็ไปหลับใต้ต้นมะม่วง
อืม อืม
มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
เป็นฮะว่าในฐานะที่อยู่ในออฟฟิศไทยเราเห็น
มันไม่ใช่ว่าแบบมีแบบ genetic มีกรรมพันธุ์เป็นคนไทยแล้วมันจะเกิดมาขี้เกียจมันจะเกิดมาแบบไม่สำนึกเรื่องเวลามันจะเกิดมาแบบยิ้มยิ้มแล้วก็พูดว่าไม่เป็นไรแค่คิดว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มันต้องไปแก้ที่
อืม โครงสร้างสังคมเลยไหมนะ
ไอ้ระบบคุณธรรมอะระบบการเลื่อนขั้นระบบการให้รางวัลในที่ทำงานการประเมิน
อืม การประเมิน ระบบการประเมินงาน
ถ้าการประเมินนะถ้าคุณขยันแล้วเงินเดือนคุณได้เยอะจริงอะแขกมั่นใจว่าคนก็จะขยันขึ้นอะมาดูข้อต่อไปค่ะ
อืม ครับอืม ข้อที่7นะฮะก็บอกว่าเวลาเกิดเรื่องเนี่ยจะหยุดหายไปเลย
<laughs> คุณนายไม่เผชิญหน้ากับปัญหาแล้วไม่เผชิญหน้ากับความเป็นจริง
ใช่ อันนี้ผมมีลูกน้องที่เป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ
พอทำงานผิดหรือว่าคิดว่าพรุ่งนี้จะมีปัญหาไม่ไปทำงานหนี
อืม ไม่มาทำงานหนีอันนี้มีจริงๆจนกระทั่ง ลูกน้องคนนั้นนะได้ชื่อเล่นจากทุกคนว่าจันจลา
อันนี้แล้วแขกก็พบว่า เด็กอะค่ะเด็กไทยจำนวนมากก็จะเป็นแบบนี้
อืม เป็นแบบนี้ฮะ
คือสมมุติว่าไม่ทำการบ้านคือแทนที่จะเดินไปคุยกับครูหรือบอกพ่อแม่ว่าทำไมถึงไม่ทำการบ้านเพราะว่า
อืม การบ้านมันเยอะเกิน
การบ้านมันเยอะมันเหนื่อยมันคิดไม่ออกมันทำไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับคำถามนี้ของครู
ทำไม่ทัน อืม อืม
ก็จะหนีหนีหลบหลบไปเอาสมุดไปซ่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แขกว่าเป็นปัญหาใหญ่เคยทำสมัยเด็กๆ
อืมทำไม ก็เราบอกว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าตัวอย่างมันละเอียดชัดมากทำตอนเด็กๆใช่ไหม
<laughs> ตอนเด็กๆก็เป็นค่ะ
เออนะฮะอันนี้คือเป็นปัญหาหลักของคนไทยอยู่พอสมควรนะฮะผมก็จะเกิดเจอแล้วตกใจว่าจะมีการหยุดหลังสมมุติว่าหลังวันงาน
แขกคิดว่าเราต้องเปลี่ยนคือแทนที่เราจะพูดว่าเป็นปัญหาของคนไทยอ่ะแขกจะต้องใช้คำว่าเป็นปัญหาของสังคมไทยและปัญหาในการระบบการสั่งสอนการอบรมเลี้ยงดู
อืม อืม ครับ อืม
คนไทยทั้งสังคมนี่แหละค่ะ
อืม อืม แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะข้อ8สรุปได้เจ็บมากนะฮะว่าคนไทย เดี๋ยวผมสรุปก่อนนะฮะว่าตั้งแต่ข้อหนึ่งที่เขาพูดมาว่ามีอะไรบ้างนะครับผู้ชายไม่ทำงานผู้หญิงทำงานมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดไม่มีสำนึกความรับผิดชอบเวลามีปัญหาเกิดโทษคนอื่นข้อ3จะไม่ทำงานที่ยุ่งยาก
เวลามีปัญหาโทษคนอื่น
<coughs> แล้วก็ข้อ4ทำงานตามอารมณ์ข้อ5ขาดความรวดเร็วข้อ6ไม่มีสำนึกเรื่องเวลาข้อ7เวลาเกิดเรื่องจะหยุดหายไปทั้งหมดทั้งมวล
อืม
เป็นตำหนิว่าวิธีการแต่ข้อ8สรุปแล้วตีกลับว่าแต่ขนาดทำงานอย่างนั้นนะแต่ชอบแต่เป็นคนยโสโอหัง
คือ โอเคแล้วยังไงอีกมันคนยโสโอหังแล้วยังไงอีกคะ
ก็คือว่าคือหมายถึงว่าคือ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเก่ง เก่งมากถูกตำหนิ
สรุปคือเขาจะบอกว่าคนไทยอ่ะโง่แล้วอวดคือคนไทยโง่แล้วไม่รู้ตัวว่าโง่คนไทยขี้เกียจแล้วไม่รู้ตัวว่าขี้เกียจคนไทยไม่รับผิดชอบแต่ไม่รู้ตัวว่าไม่รับผิดชอบคือทั้งหมดเนี่ย7ข้อที่เป็นปัญหากับการทำงานของคนไทยเนี่ยคนไทยไม่เคยคนไทยคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองทำงานได้ดีแล้วเพราะฉะนั้นคนไทย
ถูกตำหนิไม่ได้ อุ้ย อืม perfect อืม อืม
ก็จะไม่ชอบให้ใครมาตำหนิหรือไม่ชอบให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยทำงานช้าเกินไปหรือเปล่าคนไทยจะหัวฟัดหัวเหวี่ยง
ไม่ตำเออใช่ อืม ใช่โกรธมาก
แล้วก็โกรธมากแล้วก็บอกว่าใส่ร้าย
อืม อืม
แล้วยิ่งถ้าเป็นคนต่างชาติ
ครับ
มาตำหนิคนไทยแบบนี้คนไทยก็จะมี
อืม
self defense หรือกลไกการปกป้องตัวเองว่า
อืม
เธอมันถ้าไม่มีความสุขที่จะมาทำงานที่บริษัทเมืองไทยก็กลับไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นของเธอสิ
อืม
ถ้าประเทศญี่ปุ่นมันมีวัฒนธรรมการทำงานดีนักคนมันขยันนักเธอจะดิ้นรนมาทำงานที่เมืองไทยทำไมคะกลับไปเลยคุณยูกิปักปักยูกิอะไรเนี่ย
ยกเก่ง <laughs> โหดร้ายนะครับคุณ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคนไทยจะเป็นแบบนี้เราจะมี self defense แบบนี้
ใช่ เป็นแบบนี้ self defense แบบนี้
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นภาพรวมของสังคมไทยด้วยไหม
อืม ครับอืม
ล่าสุดอะคุณอัดที่เราไป ประท้วงกันที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาแล้วเราก็บอกว่าทูตอเมริกาอย่าเที่ยวมายุ่งย่ามกับกิจการภายในของประเทศไทย
อืม ครับ ภายในของประเทศ
ก็คือ ทูตอเมริกาไปพูดที่ FCCT บอกว่าตอนนี้สังคมไทยมีปัญหา 1 2 3 แล้วเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
อืม
เขาพูดแต่ว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นแล้วก็หวังว่า
เหมือนรายงานสภาพ
สังคมไทย
ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้
จะทำอย่างไรบ้างแล้วก็ปัญหานี้มันคงจะได้รับการแก้ไขในอนาคตอันใกล้ก็พูดจาไปแบบทูตคนไทยโกรธมากทั้งที่สิ่งที่เขาพูดมาเป็นความจริงทุกอย่างแต่วิธีที่เราไปตอบโต้ก็จะเป็นวิธีที่ไพรโดทักไกก็คือว่าเป็นวิธีที่เราจะมีความ
อืม ครับ ความจริงอืม อืม ยโส
พองอ่ะมีความ
ยโสโอหังมีความภูมิใจภาคภูมิใจอืม
ภูมิใจในตัวเองแบบผิดๆแล้วเราก็จะบอกว่าคนไทยเรามีวิธีแก้ไขปัญหาแบบของเราเองคนต่างชาติไม่ต้องมายุ่ง
อืม อืม อืม
ซึ่งมันเกิดตั้งแต่ระดับเล็กๆไปจนถึงระดับสังคมระดับประเทศชาติแต่ว่าที่คุณอาจเจอมานะคะ คนญี่ปุ่นเขายังรู้สึกพอฟังแล้วกลัวไม่มีคนคบไงคุณอาจ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขามีความหวังหรือว่าเขายังรู้สึกว่าก็ไม่เลวนักหรอกเขามีวิธีบอกไหมว่าถ้ามาทำงานกับคนไทยแล้วจะปรับตัวยังไง
ไม่แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับนะฮะว่าในแง่ปัจเจกแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นไม่ได้เก่งกว่าคนไทยหรอกฮะว่าในความสามารถแต่ว่าระบบของญี่ปุ่นทั้งหมดทั้งมวลกับจิตสำนึกเหล่านี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยทำงานแล้วได้เจริญรุ่งเรืองกว่าเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาบริษัทญี่ปุ่นหรือคนไทยที่เข้าบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมักจะคนที่ไม่สามารถอยู่ได้เนี่ยก็จะออกไปเองแต่คนที่อยู่ได้เนี่ยก็จะถูกฝึก discipline หรือฝึกเขาเรียกระเบียบวินัยหรือแนวคิดบางอย่างของญี่ปุ่น แล้วก็พักหลังเนี่ยพอญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยนานๆเนี่ยเขารู้จักที่จะปรับตัวหรือปรับอะไรที่ localize ไม่เหมือนยุคก่อนที่จะแบบหัวแข็งแล้วก็บอกว่าต้องเอาระบบนี้ของ
ค่ะ อืม อืม
ญี่ปุ่นมาเท่านั้นเพราะบางครั้งเข้ามา พบว่า เมื่อลูกค้าของเขาเป็นที่เมืองไทย ผู้บริโภคของเขาที่เขาต้องแบบส่งสารสื่อ message ไปเป็นคนไทยเขาก็จะต้องมีการปรับบางอย่างอะไรเพื่อที่ให้
ปรับวัฒนธรรมให้เข้ากับวัฒนธรรมการทำงานของคนไทยสรุปแล้วคนไทยเลยไม่ต้องปรับอะไรเลย
ทำให้เข้ากับ ทำงานของคนไทย ปรับสิ <laughs> คนไทยก็ปรับ
<laughs> คนไทยก็เลยจะขี้เกียจทำงานช้าเช้าชามเย็นชามเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคุณอาจแบบพูดอย่างนี้ก็เกินไปเนาะใครก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในวัฒนธรรมองค์กรและวัฒนธรรมการทำงานของคนไทยรุ่นใหม่ๆนะคะไม่อย่างนั้นเว็บอย่างจะเป็น
อืม อืม อืม
Japan Salaryman
อืม
คงจะไม่โด่งดังเพราะว่ามันมีคนไทยจำนวนหนึ่งที่อยากเรียนรู้
อืม
วัฒนธรรมการทำงานแบบญี่ปุ่นแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมเขาจึงประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะมีความพยายามปรับตัวนะคะไม่ได้เป็นหญิงยโสโอหาโง่แล้วอวดฉลาด
ครับ อืม
แบบ ที่มักจะโดนปรามาสเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นความในใจนะคะของหนุ่มญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์การทำงานสั้นๆในเมืองไทยแล้วก็เขียนเอาไว้วันนี้รายการหมายเหตุประเพทไทยค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
อืมครับ สวัสดีครับ